การเกิดจันทรุปราคา สวัสดีครับน้องๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ คาบที่แล้วเรียนเรื่องอะไรไปจำกันได้ไหมเอ่ย คาบที่แล้วเราเรียนเรื่องสุริยุปราคาไปครับ ถ้าน้องๆจำไม่ได้ว่าเรียนเกี่ยวกับอะไรไว้บ้าง น้องๆสามารถกดที่ปุ่มทบทวนได้นะครับ น้องๆครับ หลังจากคราวที่แล้วน้องๆไปเยี่ยมเจมส์ที่บ้านมา และได้ความรู้มากมายเกี่ยวกับเรื่องสุริยุปราคา วันนี้ก็ยังเป็นการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกอีกเช่นเคยครับ และการโคจรรอบโลกนั้น ก็เกิดปรากฏการณ์ต่างๆ คือ ข้างขึ้นข้างแรม สุริยุปราคา และในวันนี้เราไปเรียนรู้ปรากฏการณ์ธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งบนท้องฟ้าของเรา นั่นก็คือการเกิดจันทรุปราคานั่นเองครับ โดยปกติแล้วดวงจันทร์เป็นดาวเคราะห์ที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่ที่เราสามารถมองเห็นแสงดวงจันทร์ได้ในเวลากลางคืนนั้น ก็เพราะว่าแสงของดวงอาทิตย์ส่องไปยังดวงจันทร์ แล้วแสงนั้นสะท้อนกลับมายังโลกทำให้เราสามารถมองเห็นแสงของดวงจันทร์ สาเหตุที่เราไม่ค่อยมองเห็นดวงจันทร์ในเวลากลางวันได้ ก็เพราะว่าในเวลากลางวัน แสงจากดวงอาทิตย์สว่างมาก การเกิดจันทรุปราคา หรือเรียกอีกชื่อว่าจันทรคราสจะเกิดขึ้นในวันเพ็ญ โดยปรากฏการณ์นี้เกิดจากดวงจันทร์โคจรรอบโลกมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับโลกและดวงอาทิตย์ โดยจะมีโลกจะอยู่ตรงกลางระหว่างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ทำให้โลกบังแสงอาทิตย์ที่จะส่องไปถึงดวงจันทร์ และเงาของโลกก็ไปตกกระทบที่ดวงจันทร์ทำให้คนที่อยู่ในซีกโลกด้านที่เป็นกลางคืนนั้น มองเห็นจันทรุปราคาในลักษณะรูปแบบต่างๆ ซึ่งลักษณะต่างๆ ของปรากฏการณ์จันทรุปราคาที่คนบนซีกโลกในเวลากลางคืน มองเห็นนั้น คือ ดวงจันทร์โคจรผ่านเงาของโลกนั่นเอง โดยประเภทของจันทรุปราคานั้น เราสามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ประเภทดังนี้ครับ จันทรุปราคาเงามัว เกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์เคลื่อนที่ผ่านเงามัวของโลก จันทรุปราคาลักษณะนี้จะสังเกตเห็นได้ไม่ชัดเจนมากนัก เนื่องจากความสว่างของดวงจันทร์จะลดลงไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จันทรุปราคาบางส่วนเกิดจากการที่ดวงจันทร์โคจรเข้าไปในเงามืดของโลกเพียงบางส่วน จึงทำให้เห็นดวงจันทร์บางส่วนมืดลง และบางส่วนมีสีอิฐ ขณะเดียวกันจะเห็นเงาของโลกเป็นขอบโค้งอยู่บนดวงจันทร์ ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าโลกกลม จันทรุปราคาแบบเต็มดวงเกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์โคจรเข้าสู่เงามืดของโลก บางครั้งจะเห็นดวงจันทร์เป็นสีแดง หรือที่เรียกว่าพระจันทร์สีเลือด การที่เรามองเห็นจันทรุปราคาเต็มดวงมีสีดังสีเลือดก็เนื่องมาจาก โลกมีบรรยากาศห่อหุ้มอยู่ เมื่อเงาดำของโลกทอดไปทับดวงจันทร์ บรรยากาศบางส่วนที่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ จะสะท้อนแสงไปยังเงาดำนั้นบ้าง จึงทำให้เกิดแสงสลัวๆปรากฏขึ้น เอาล่ะครับน้องๆ เรามาดูนะครับ จากภาพนี้แสดงให้เห็นถึงลักษณะเงาของโลกที่มีสองส่วน คือ เงามืดและเงามัว พร้อมกับแสดงให้เห็นการโคจรของดวงจันทร์ผ่านเงาของโลก เราจะมาดูลักษณะของดวงจันทร์แต่ละภาพกันนะครับ จุดที่ 1 ดวงจันทร์เริ่มเข้าสู่เงามัวของโลก จุดที่ 2 เริ่มจันทรุปราคาบางส่วน จุดที่ 3 เริ่มจันทรุปราคาแบบเต็มดวง จุดที่ 4 จันทรุปราคาเต็มดวง จุดที่ 5 สิ้นสุดจันทรุปราคาเต็มดวง จุดที่ 6 สิ้นสุดจันทรุปราคาบางส่วน และจุดที่ 7 ดวงจันทร์พ้นจากเงามัวของโลก จากภาพจะสรุปเป็นตารางได้ดังนี้ครับ ปัจจัยในการเกิดจันทรุปราคา จันทรุปราคาไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ เนื่องจากระนาบการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ และระนาบการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกทำมุมกัน 5 องศาในการเกิดจันทรุปราคา ดวงจันทร์จะต้องอยู่บริเวณจุดตัดของระนาบวงโคจรทั้งสอง และต้องอยู่ใกล้จุดตัดนั้นมาก จึงจะเกิดจันทรุปราคาเต็มดวง หรือจันทรุปราคาบางส่วนได้ ระยะห่างระหว่างโลกและดวงจันทร์มีผลต่อความเข้มของจันทรุปราคาด้วย นอกจากนี้หากดวงจันทร์อยู่ในตำแหน่งที่ห่างจากโลกมากที่สุด จะทำให้ระยะเวลาในการเกิดจันทรุปราคานานขึ้น ด้วยเหตุผล 2 ประการคือ 1. ดวงจันทร์อยู่ในตำแหน่งที่ไกลจากโลกทำให้เคลื่อนที่อย่างช้าๆ 2. ดวงจันทร์ที่มองเห็นจากโลกจะมีขนาดเล็ก จะเคลื่อนที่ผ่านเงาของโลกไปทีละน้อยทำให้อยู่ในเงามืดนานขึ้น ผลกระทบจากการเกิดจันทรุปราคานั้น ไม่ค่อยจะส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ เพราะเนื่องจากเป็นปรากฏการณ์เกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืน ความเชื่อของคนในสมัยก่อนมีความเชื่อว่าการเกิดจันทรุปราคา หรือที่เรียกกันว่า ราหูอมจันทร์ จะนำซึ่งความหายนะและภัยพิบัติมาสู่โลก และคนจีนกับคนไทยจึงมีวิธีแก้เคล็ดคล้ายๆกัน เช่น การส่งเสียงโห่ร้อง ขับไล่ จุดประทัด ตีกระทะ ตีกะลา เอาไม้ตำน้ำพริกไปตีต้นไม้ เป็นต้น เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ น้องๆ คงได้ความรู้เกี่ยวกับจันทรุปราคามากมายเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลากิจกรรมสนุกๆ แล้วเหรอครับ น้องๆ กดที่ปุ่มกิจกรรมเพื่อทำกิจกรรมได้เลยครับ หลังจากที่วันนี้ได้เรียนรู้เรื่องจันทรุปราคามาพอสมควร น้องๆ พอจะจำกันได้ไหมเอ่ย ถ้ายังจำกันไม่ได้ เราจะมาทบทวนกันอีกสักครั้งนะครับน้องๆ การเกิดจันทรุปราคา หรือเรียกอีกชื่อว่าจันทรคราส จะเกิดขึ้นในคืนวันเพ็ญ โดยปรากฏการณ์นี้เกิดจากการที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก แล้วโคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับโลกและดวงอาทิตย์ โดยจะมีโลกจะอยู่ตรงกลาง ระหว่างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ทำให้โลกบังแสงอาทิตย์ที่จะส่องไปถึงดวงจันทร์ และเงาของโลกก็ไปตกกระทบที่ดวงจันทร์ทำให้คนที่อยู่ในซีกโลกด้านที่เป็นกลางคืนนั้น มองเห็นจันทรุปราคาในลักษณะรูปแบบต่างๆ ลักษณะต่างๆ ของจันทรุปราคาแบ่งออกเป็นประเภท 3 ประเภทดังนี้ จันทรุปราคาเงามัว เกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์เคลื่อนที่ผ่านเงามัวของโลก จันทรุปราคาลักษณะนี้จะสังเกตเห็นได้ไม่ชัดเจนมากนัก เนื่องจากความสว่างของดวงจันทร์จะลดลงไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จันทรุปราคาบางส่วนเกิดจากการที่ดวงจันทร์โคจรเข้าไปในเงามืดของโลกเพียงบางส่วน จึงทำให้เห็นดวงจันทร์บางส่วนมืดลง และบางส่วนมีสีอิฐขณะเดียวกัน จะเห็นเงาของโลกเป็นขอบโค้งอยู่บนดวงจันทร์ ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าโลกกลม จันทรุปราคาแบบเต็มดวงเกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์โคจรเข้าสู่เงามืดของโลกทั้งดวง ปัจจัยในการเกิดจันทรุปราคา การเกิดจันทรุปราคา ดวงจันทร์จะต้องอยู่บริเวณจุดตัดของระนาบวงโคจรทั้งสอง และต้องอยู่ใกล้จุดตัดนั้นมาก จึงจะเกิดจันทรุปราคาเต็มดวงหรือจันทรุปราคาบางส่วนได้ ผลกระทบจากการเกิดจันทรุปราคานั้น ไม่ค่อยจะส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ เพราะเป็นปรากฏการณ์เกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืน